สวัสดีครับ <coughs> ผมหมออิสลานะครับ วันนี้เราก็มาพบกัน ทุกเย็นวันศุกร์นะครับ เหมือนเช่นเคย เวลาประมาณสัก สองทุ่มครึ่ง นะครับ ก็เลือกเย็นวันศุกร์เพราะว่ามันก็คงเป็นวันที่พวกเรา พอจะมีโอกาสได้มาพูดคุยกัน วันเสาร์ก็อาจจะมีภารกิจของครอบครัวใช่ไหมครับ วันอาทิตย์ก็วันพักผ่อนนะ วันศุกร์ก็มาคุยกันสักหน่อยหนึ่งว่า ความเป็นมาเป็นไปของชีวิตในสัปดาห์นี้มันเป็นยังไงนะ ก็วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องที่มัน หนักหนากันพอสมควรนะ แต่ว่าผมก็จะบอกว่ามันเป็นปัญหาที่ <coughs> หลายครอบครัวเนี่ยเข้ามาปรึกษาบ่อยนะในกลุ่มจิตวิทยาครอบครัว ปรึกษาเรื่องการเลี้ยงลูกเนี่ย ปรึกษาเรื่องนี้บ่อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มีส่งคำถามเข้ามาแทบจะทุกวัน เมื่อพ่อแม่แยกทางกันจะบอกลูกอย่างไร และจะจัดการสถานการณ์นี้อย่างไรใช่ไหม พอคนเราเนี่ยแต่งงานกันไป ในตอนแรกๆเนี่ย มันก็เหมือนจะดีนะเหมือนจะดี ทุกคนก็ ในช่วง ที่มีความสุขของชีวิตคู่เนี่ยมันจะเป็นช่วง 1-2 ปีก่อนแต่งงานนะ 1-2 ปีก่อนแต่งงานเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เรา จีบกันใช่ไหมจีบกัน หันด้านดีเข้าหากันนะหันด้านดีเข้าหากันแล้วก็เอาด้าน ไม่ดี <coughs> กลบเอาไว้ก่อนนะด้านไม่ดีเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนใช่ไหม ตอนนี้พอมาแต่งงานกันเนี่ย ความว่าบามโรแมนติกมันจะไปต่อกันได้อีกสัก2 ปีอ่ะ 2-3 ปีประมาณนั้นเพราะฉะนั้น ช่วงเวลาที่มีความสุขของชีวิตคู่เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 4-5 ปี ความว่าบามมันก็จะ เริ่มอ่อนกำลังลงนะความว่าบามมันจะเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วก็ สิ่งที่มันซ่อนอยู่ภายในเนี่ย <coughs> มันก็อาจจะเปิดเผยออกมาให้ ต่างฝ่ายต่างได้เห็นนะคือบางทีเป็นข้อเสียของอีกฝ่ายหนึ่งเราก็อาจจะมองเห็นได้หลังจากที่แต่งงานไปแล้วสัก 2-3 ปีนะฮะ ตอนนี้ คนสองคนมาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันมีลักษณะที่แตกต่างกันเพราะว่าต่างคนก็ต่างถูกเลี้ยงดูมาคนละแบบ ฝั่งสามีก็ถูกเลี้ยงดูมาอีกแบบหนึ่งฝั่งภรรยาถูกเลี้ยงดูมาอีกแบบหนึ่งมีกติกาของครอบครัวเดิมที่มันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาอยู่ร่วมกัน เป็นครอบครัวใหม่เนี่ย โดยหลักการแล้วผมพูดเสมอเลยก็คือว่า เราควรจะ อยู่ด้วยกันแล้วก็สร้างกติกาของครอบครัวใหม่เนี้ยขึ้นมานะฮะอย่างเช่นง่ายๆเลยว่า อย่างเช่นบ้านของสามีเนี่ยอาจจะ ทุกคนต้องรอกินข้าวเย็นพร้อมหน้าพร้อมตากันแต่บ้านของภรรยาอาจจะไม่ต้องใช่ไหมพอมาแต่งงานกันมันก็ต้องมี การปรับตรงนี้นิดนึงปรับกติกาตรงนี้นิดนึงให้มันไปกันได้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างเรื่องที่มันเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็ยังมีเรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องใหญ่โตกว่านี้อีกมากมายที่เราจะต้องปรับจูนเข้าหากัน เพราะฉะนั้น เมื่อแต่งงานกันไปเนี่ย เขาก็เลยแนะนำว่า อย่างน้อยๆควรจะปรับตัวเข้าหากันก่อนสัก6 เดือนถึง1 ปีแล้วค่อยตัดสินใจมีลูกนะ เพราะว่า หลายครอบครัวนะคิดว่ามีลูกแล้ว ความสัมพันธ์จะดีขึ้น เคยได้ยินไหม ลูกคือโซ่ทองคล้องใจนะ บางที พอมีลูกกันแล้วจริงๆเนี่ยทั้งที่ต่างฝ่ายต่างยังปรับตัวเข้าหากันไม่ได้สนิท กติกาของครอบครัวใหม่ยังไม่เนียน ลูกกลายเป็นโซ่ตรวนที่ทำให้ เกิดความยากลำบากขึ้นมาในการใช้ชีวิตครอบครัวนะก็คือกลายเป็นแหล่งความเครียด กลายเป็นแหล่งความเครียดอีกแหล่งนึงเลี้ยงเด็กใช่ไหมมันไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมมันเหมือนโรงงานที่ผลิตมา จากคนละที่แล้วเอามารวมตัวกันเพื่อสร้างผลผลิตอีกอันอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมาเนี่ยคือถ้ามันยัง ปรับตัวเข้าหากันไม่ได้สนิทเนี่ยการเลี้ยงลูกมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่สร้างความเครียดให้กับคู่สมรสได้นะครับ คราวนี้ ข้ามขั้นตอนนั้นไปละ ก็คือเราอยู่กันไปแล้วล่ะตัดสินใจมีลูกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ในที่สุด ก็พบว่าชีวิตคู่เนี่ยมันดันไปกันไม่ได้นะมันไปกันไม่ได้จริงๆ จะแยกทางเนี่ยก็เกรงว่าลูกจะขาดพ่อหรือขาดแม่หรือเปล่านะก็ทนอยู่กันไปนะ ทนอยู่กันไปในความหมายก็คือว่าลูกก็ต้องอยู่ในบรรยากาศที่มัน toxic ใช่ไหมคือพ่อแม่ คุยกัน ด้วยบรรยากาศที่มัน ไม่เป็นมิตรอย่างเงี้ยคือเด็กบางทีเขาก็รับรู้ได้แล้วถ้ามันอยู่อย่างนั้นไปยาวนานเนี่ย การแยกกันเนี่ยอาจจะดีกว่าแต่ว่าด้วยความกดดันก็คือว่าถ้าแยกกันเอ๊ะลูกจะขาดพ่อขาดแม่ไหมทนอยู่กันเพื่อลูกไหมอะไรเงี้ยจริงๆทางเลือกมันมีหลายทางใช่ไหมคือเราอยู่ร่วมงานร่วมเงิน ร่วมเศรษฐกิจร่วมกันเลี้ยงลูก แยกบ้านลูกอยู่กับใครอีกคนนึงก็ได้หรือจะแยกกันไปเลยจากกันไปลูกอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งแบ่งเวลามาดูลูกอันนี้ล้วนเป็นทางเลือกทั้งนี้ เพราะฉะนั้น วันนี้สิ่งที่ผมจะชวนมาพูดคุยกันก็คือว่าเมื่อความสัมพันธ์ ในฐานะชีวิตคู่เนี่ย เดินทางมาจนสุดทางแล้วมันไปกันต่อไม่ได้แล้วนะ ไปกันต่อไม่ได้แล้วเนี่ยถ้าต้องแยกทางกันไป ต่างฝ่ายต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ย เราจะมีวิธีการจัดการกับลูกอย่างไรนะก็คือหมายความว่ามีลูกกันไปแล้ว จะบอกลูกยังไงให้เขาเข้าใจแล้วก็ ไม่เจ็บปวดมากนักนะความเจ็บปวดมันต้องมีแน่ๆนะ เพราะว่า สภาพครอบครัวที่มันสมบูรณ์ก็คือว่าพ่อแม่ ช่วยกันเลี้ยงลูกอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าจำเป็นที่ต้องแยกทางเพื่อไม่ให้บรรยากาศมัน toxic เนี่ย จะบอกยังไงให้ลูกเข้าใจ แล้วก็ไม่เจ็บปวดมากนักแล้วก็ ผมจะชวนมาคุยว่าลูกจะรู้สึกอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงนี้และเราจะทำยังไงกันดีที่จะทำให้ลูก เติบโตขึ้นมาได้ อย่างดีพอสมควรนะเพราะฉะนั้น หัวข้อที่ผมวางไว้เนี่ย จะคุยกัน4หัวข้อนะครับ ก็คือ 1. ทำความเข้าใจจิตใจเด็กในแต่ละช่วงวัยนะ 2 ก็คือภาษาที่เหมาะสมสำหรับการบอกลูกนะครับ 3. การวางแผนดูแลลูกร่วมกันนะเราบอกลูกแล้วเราจะวางแผนยังไงมาดูแลลูกร่วมกันยังไงนะ 4 ก็คือ การสร้างความมั่นคงทางใจให้ลูกซึ่งข้อที่4เนี่ยเป็นข้อที่มันสำคัญมากเพราะว่า เด็กที่พ่อแม่แยกทางกันเนี่ย บางทีถ้ากระบวนการเป็นไปได้ไม่ดีนะฮะกระบวนการแยกทางของพ่อแม่เนี่ยจัดการสถานการณ์ไม่ดี ตัวตนของเด็กเขาจะแตกสลาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เด็กเขาไปต่อไม่ได้พัฒนาการของเขาก็จะ ไปไม่ได้ตามที่ควรจะเป็นใช่ไหม ก็ ความเป็นสามีภรรยาสิ้นสุดลงได้ครับแต่ความเป็นพ่อแม่จะยังคงอยู่ตลอดไปนะสำหรับรายนี้ก็คง คอนเซ็ปต์ก็คงประมาณนี้มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ท่านที่ฟังอยู่ตรงนี้ ผมก็คิดว่าท่านก็มีบางส่วนที่อาจจะประสบปัญหาบางอย่างอยู่และก็บางส่วนก็อาจจะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ลองฟังดูนะครับว่า ถ้า ในบ้านที่มาจนสุดทางแล้วล่ะเราพยายามจะอยู่ด้วยกันพยายามจะปรับตัวเข้าหากันเต็มที่แล้วแต่มันไปกันไม่ได้จริงๆเนี่ย เราจะมีวิธีการจัดการเรื่องนี้ยังไงโดยที่ไม่ให้ส่งผลกระทบกับลูกมากนัก นะครับ เริ่มนะครับเข้าสู่บทเพลงก้อนที่1นะฮะ ทำความเข้าใจ วัยของลูกนะ คือเลิกกันแต่ละช่วงวัยเนี่ยลูก อายุต่างกันเนี่ยก็มีผลต่างกันนะ คือในเด็กก่อน3ขวบเนี่ยเด็กวัยนี้เขาไม่เข้าใจความสัมพันธ์ของพ่อแม่นะครับเขาอยู่ในบ้านเนี่ยก็คือคนเขารู้ว่า คนนี้พ่อคนนี้แม่เขาใช้เวลาในการสร้างแม่ประมาณสัก6เดือน8เดือนใช่ไหมสร้างพ่อ6เดือน8เดือนใครเลี้ยงใครเอานมมาให้ใครให้ความรักให้ความอบอุ่นคนนี้คือพ่อคนนี้คือแม่เขารู้แค่นั้นนะคนนี้พ่อคนนี้แม่ และ เด็กก่อน3ปีเนี่ยเขาก็ต้องการแค่ว่าขอให้มี สองคนนี้อยู่ขึ้นมาจริงในชีวิตเขาก็คืออะไรนะแม่ที่มีอยู่จริงพ่อที่มีอยู่จริงอะไรเงี้ยเราก็พยายามสร้างให้ได้นะ ลูกก่อน3ขวบก็เป็นอย่างนี้ แต่ เด็กก่อน3ขวบเนี่ยเขาจะรับรู้บรรยากาศในบ้านได้อย่างเช่นถ้าแม่เศร้าเสียใจร้องไห้เนี่ยเขาจะไวต่อความรู้สึกพวกนี้มากเขาจะรู้ว่า บรรยากาศในบ้านเนี่ยมีความตึงเครียดหรือมีความสงบนะเขาจะรู้นะครับ แต่ สำหรับพ่อและแม่แล้วเนี่ยเด็กเขาจะยังไม่รู้ว่า <coughs> พ่อแม่เนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรเพราะฉะนั้น คำแนะนำในทางจิตวิทยาถ้าเราจำเป็นที่จะต้องแยกทางกันเนี่ย เป็นไปได้ให้เลิกกันก่อน3ขวบนะเพราะเด็กเขาจะยังไม่ได้รู้ว่าพ่อแม่มีความสัมพันธ์อะไรกัน คุณเลิกกันก่อน3ขวบเขาก็ยังไม่สงสัยใช่ไหมว่าเอ้ยความสัมพันธ์ของคุณ2คนเป็นใครคุณเลิกกันคุณดีไซน์การเลี้ยงดูลูกให้ดีพ่อมีอยู่จริงแม่มีอยู่จริงผัดกันมาดูแลลูกจัดการตารางเวลาพวกนี้เด็กเขาก็จะเติบโตไปได้พัฒนาต่อไปได้อย่างปกตินะ ทีนี้ ในเด็ก3ขวบถึง5ขวบนะฮะเขาก็จะเริ่มรู้แล้วว่าพ่อแม่เนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างกันนะฮะผู้ชายผู้หญิง2คนนี้อยู่ด้วยกันเลี้ยงเรา มีความสัมพันธ์กันนะเขาก็ จะรู้สึกว่าถ้าเราไปเลิกกันในช่วงเนี้ย3-5ขวบเนี่ย เด็กเขาจะเริ่มเข้าโรงเรียนใช่ไหมเข้าอนุบาล 4-5 ขวบเข้าประถม เขาจะเริ่มเห็นความแตกต่างของครอบครัวของตัวเองกับเพื่อน ก็จะเกิดคำถามนะถ้าเราเลิกกันตอนนี้เนี่ยก็จะเกิดคำถามว่า ทำไมเพื่อนมีทั้งพ่อและแม่อยู่ในบ้านเดียวกันแต่ทำไมหนูไม่มีนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเลิกกันในช่วงนี้ก็ต้องเตรียมคำตอบซึ่งเราจะคุยกันในก้อนถัดไปนะฮะ ส่วนเด็กโตเนี่ย มากกว่า6ขวบเป็นต้นไปเขาเริ่มเข้าใจเหตุผลง่ายๆแล้วก็คือ เขารู้แล้วล่ะว่าพ่อแม่นี่แยกทางกันแต่ในเด็กโตขึ้นมาในวัยประถมเนี่ย ต้องระมัดระวังอยู่อย่างหนึ่ง เขามักจะรู้สึกผิดนะฮะ เขาจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้พ่อกับแม่ต้องแยกทางกัน และบางทีเขาก็รู้สึกผิดด้วยที่เขายังรักทั้งสองฝ่ายเขาไม่แน่ใจนะว่าเขาทำได้ไหม เขารักพ่อ แล้วจะรู้สึกผิดต่อแม่ไหมเขารักแม่จะรู้สึกผิดต่อพ่อไหม เด็ก 6-7 ขวบรักทั้งสองคนนะครับถ้าคุณสร้าง ความมีอยู่จริงในช่วง 0-3 ปีแรกเนี่ยเขารักทั้งสองคน คุณไปเลิกกันตอนที่เขาอยู่ประถมเนี่ยบางทีเด็กเขารู้สึกผิดได้ เขารู้สึกสับสนได้ว่า ถ้าเขารักพ่อรักแม่ทั้งสองคนเลยเนี่ยเขาจะ ผิดต่อใครอีกคนหนึ่งไหมนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ในตามช่วงวัยเนี่ยก็ต้องพิจารณาธรรมชาติของมันในแบบนี้นะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าจำเป็นต้องเลิกกันจริงๆแยกทางกันจริงๆก็ ก่อน3ขวบเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ลูกเขาจะยังไม่ได้สงสัยในความสัมพันธ์ของพ่อกับแม่นะถ้าเลิกกันได้ก่อนหน้านั้นแล้วก็แบ่งเวลากันดูแลลูก ก็จะดีกว่านะครับ ก้อนที่2นะครับ วิธีบอกลูก บอกยังไงดีนะ หลักการสำคัญของการบอกมันก็มีอยู่ประมาณสัก 3-4 ข้อนี่แหละ อันที่1บอกให้ตรงไปตรงมานะครับแต่ว่ามีความอ่อนโยนนะคุณเลือกเวลาที่บรรยากาศสบายๆนะ พูดให้กระชับนะสั้นๆนะไม่ต้องอธิบายเหตุผลอะไรยืดยาวนะครับเขา เด็กในเด็กเล็กๆเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจหรอก3 ขวบปีแรกคุณอาจจะยังไม่ต้องบอกอะไรด้วยซ้ำไปนะแต่ถ้าเด็กโตขึ้นมาหน่อยคุณสามารถบอกเขาได้นะครับ เช่น5 ขวบ6 ขวบเนี่ยเขาเข้าใจแล้วว่าคุณ2คนมีความสัมพันธ์กันคุณก็บอกเขาได้สั้นๆ พ่อและแม่ไม่ได้รักกันแล้ว แต่พ่อและแม่ยังรักลูกเหมือนเดิมและพร้อมสนับสนุนทุกการเติบโตของลูกเหมือนเดิมนะ นี่มันสั้นละแล้วคุณสามารถเอาไปแต่งเป็นประโยคของตัวคุณเองได้นะคุณย้อนกลับไปดูได้ถ้าคุณรู้สึกไม่แน่ใจว่าจะบอกลูกยังไงนะฮะตรงไปตรงมาแต่ขอให้อ่อนโยนนะครับมีความเมตตาเลือกบรรยากาศที่สงบหน่อย อันที่2ก็คือใช้ภาษาที่มันง่ายๆตามช่วงวัยนะ สำหรับเด็กเล็กอย่างที่ผมบอกเขาไม่เข้าใจความสัมพันธ์ของพ่อและแม่หรอกก็บอกพ่อและแม่รักลูกมากๆแต่ พ่อไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแล้วนะพ่อจะยังมาเยี่ยมลูก ตามเวลา แต่ไม่ได้นอนที่บ้านเราแล้วสำหรับเด็กเล็กเราบอกเขาแค่นี้นะ 2-3 ขวบบอกประมาณนี้บอกว่าพ่อไม่ได้อยู่ละ ไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วล่ะแต่ว่าพ่อยังรักลูกเหมือนเดิมยังรักลูกเหมือนเดิมนะอันนี้สำคัญมากนะฮะคือต้องบอกให้เขารู้ว่า เรายังรักเขาเหมือนเดิม เขายังเป็นคนสำคัญ เขายังมี self เขายังมี self-esteem เขายังมี self-worth ยังมีคุณค่าในตัวเองเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยรักเขาเหมือนเดิมนะ แต่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแล้วก็บอกเขานะ แต่สำหรับเด็กโตเนี่ยก็บอกได้ว่าพ่อกับแม่ไม่ได้รักกันแล้วแยกทางกัน แต่พ่อแม่จะสนับสนุนทุกการเติบโตของลูกครับ เน้นย้ำความรักที่มีให้ลูก นะครับเน้นย้ำความรักที่มีให้ลูกอันนี้สำคัญมากนะฮะ การที่คุณจะบอกเนี่ยบางทีคุณต้องซ้อมนะคุณต้องซ้อมนะคุณต้องซ้อมก่อน คือว่าเนี่ยจะพูดยังไงกับเขาบรรยากาศจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะถ้าจะบอกเขาในตอนที่เขา ยังเป็นเด็กเล็กที่เริ่มรู้ความแล้วนะ สิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงนะครับสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงเลยก็คือรายละเอียดที่ไม่จำเป็นพ่อไปมีเมียน้อยอย่างเงี้ยไม่ต้องไปบอกนะ อย่าให้ลูกเลือกนะว่าจะอยู่กับใครอันนี้จะอยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่จะรักพ่อหรือรักแม่เพราะมันกระตุ้นความรู้สึกผิดใช่ไหมครับเพราะว่า ถ้าคุณเข้าใจธรรมชาติของเด็กเนี่ยเขาก็อยากอยู่กับทั้งสองคนใช่ไหมเขาอยากอยู่กับน้องแต่ในเมื่อชีวิตคุณมันไปกันไม่ได้คุณก็พยายามอย่าให้เขาต้องเลือกครับอย่าให้เขาต้องเลือกเพราะจริงๆแล้วเขารักทั้งสองคน อย่าใส่ร้ายอีกฝ่ายใช่ไหมอย่าใส่ร้ายอีกฝ่ายอันนี้เป็นกติกาสากลนะครับเป็นกติกาสากลอย่าใส่ร้ายอีกฝ่าย เหตุผลก็คือมันไม่มีประโยชน์นะมันไม่มีประโยชน์อะไรการที่จะไปบอกว่าอีกคนนึงไม่ดีอะไรเงี้ยมันไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้น ไม่ต้องนะไม่ต้องบอกลูกนะไม่ต้องใส่ร้ายอีกฝ่ายหนึ่ง อย่าทำให้ลูกรู้สึกผิดที่รักทั้งสองฝ่ายนะ ฮะ ก้อนที่สองเราบอกด้วย คำพูดภาษาที่มันกระชับแต่ว่ามีความอ่อนโยนนะ อันนี้ ก้อนที่3ก็คือ การจัดการสถานการณ์จริงนะฮะ สถานการณ์จริง คุณก็ต้องดีไซน์ใช่ไหมดีไซน์ชีวิตมีการวางแผนร่วมกัน ว่า จะจัดสรรเวลามาเลี้ยงลูกยังไงนะ keyword ของ หัวข้อนี้ก็คือ ความสม่ำเสมอครับ ความสม่ำเสมอ สิ่งที่คุณต้องไปออกแบบให้ได้ก็คือลูกจะอยู่กับใครเป็นหลักจะอยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่เป็นหลักนะไปคุยกันให้เรียบร้อยนะ แบ่งเวลามาดูแลลูกยังไงวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่กับใคร นะสัปดาห์ละกี่วันอันนี้แบ่งกันให้มันเป็นรายละเอียดที่ต้องพูดคุยตกลงกันตอนที่แยกทางใช่ไหม นอกจากเรื่องอื่นๆเรื่องดูแลลูกก็ต้องมีรายละเอียดแบบนี้เหมือนกัน ใครจะไปรับลูกที่โรงเรียนวันไหนใครไป และ ขอให้รู้ว่า ตกลงกันแล้วเนี่ยต้องให้ความสม่ำเสมอนะครับให้ความสม่ำเสมอมากที่สุด ไม่ใช่วันหนึ่งมาวันหนึ่งไม่มาถ้าเบี้ยวก็อย่าเบี้ยวบ่อยนะขอให้มีความสม่ำเสมอ หัวข้ออีกอันหนึ่งก็คือว่า สุดสัปดาห์เนี่ยเราจะทำกิจกรรมอะไรร่วมกันไหม เพราะว่าก่อนที่คุณจะแยกทางกัน มันมีช่วงเวลาที่เราทำกิจกรรมร่วมกันพ่อแม่ลูกใช่ไหม คุณก็ต้องตกลงกันให้มัน เข้าใจตรงกันว่าเราจะยังทำกิจกรรมเหล่านี้ไหมนะ นัดแล้วต้องมาห้ามเบี้ยวใช่ไหม การสื่อสารก็ต้องสื่อสารอย่างสร้างสรรค์นะ เน้นนะฮะ เราทั้งสองคนรักลูกมากๆนะทั้งพ่อและแม่ พ่อและแม่เนี่ยรักลูกในแบบที่ลูกเป็น ลูกเป็นตัวของตัวเองได้เสมอเมื่ออยู่กับพ่อแม่นะ ไม่ใส่ร้ายกันนะ สำหรับ เหตุผลที่ เลิกกันเนี่ยบอกได้ไหมอันนี้เคยมีคำถามเหมือนกันนะฮะว่าเราจะบอกลูกได้ไหม ว่าเลิกกันเพราะอะไรเนี่ย ก็ ในความเป็นจริงก็คือ บอกได้ตามช่วงวัยครับบอกได้ตามช่วงวัยของเขาซึ่งในที่สุดพอเขาเติบโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นเติบโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเขาก็จะเข้าใจมันเขาก็จะเข้าใจมันนะ หลังจากที่เราบอกไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราบอกไปแล้วเนี่ย มันจะมีปฏิกิริยาของลูกใช่ไหม ลูกจะเสียใจลูกจะโกรธลูกอาจจะรู้สึกผิด ลูกอาจจะรู้สึกว่า โทษตัวเองที่ทำให้มันเป็นอย่างนี้นะ ปล่อยให้เขาได้แสดงอารมณ์นะ รับฟังสะท้อนความรู้สึกของเขา ลูกเสียใจใช่ไหม แม่เข้าใจนะ การที่พ่อแม่ต้องแยกทางกันเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตของลูก รับฟังเขาครับให้เขาได้ ระบายอารมณ์ออกมา ให้เขาได้รู้จักอารมณ์ของตัวเองว่าความเสียใจมันคืออย่างนี้แหละ คืออย่างนี้แหละ สิ่งนี้ จะมีประโยชน์ ต่อตัวลูกเองในอนาคต คือหากการแยกทางของพ่อแม่มันเกิดเป็นบาดแผลทางใจขึ้นมา ในอนาคตผ่านไปอีก 20-30 ปี การยอมรับอารมณ์ที่เกิดขึ้น ในตอนนี้ในตอนที่เขาเป็นเด็กเล็กเนี่ย จะช่วยในการเยียวยาเขาได้นะฮะเมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเพราะฉะนั้น ไม่ต้องให้เขาเก็บกดอารมณ์นะไม่ต้องให้เขาเก็บกดอารมณ์ การสร้างความมั่นคงนะครับเนื้อหาในก้อนที่4ซึ่งเป็นก้อนสุดท้ายนะครับ ลูกไม่จำเป็นต้องเลือกใครนะความมั่นคงทางอารมณ์ของลูกเนี่ยสำคัญที่สุด ลูกไม่ต้องแบกรับภาระของผู้ใหญ่ สร้างกิจวัตร ที่คล้ายๆเดิมให้ได้มากที่สุดนะคือบางทีพ่อแม่แยกทางกันเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ที่ ของบางอย่างมันต้องลดลงใช่ไหมทรัพยากรมันอาจจะลดลงใช่ไหมครับ เขาเคยเรียนอะไรบางอย่างมันก็อาจจะต้องลดลงบ้าง แต่ หากพวกคุณวางแผนได้ดี ก็ขอให้กิจกรรมที่ ทำเนี่ยมันคล้ายๆเดิมมากที่สุดนะ บางคนต้องย้ายโรงเรียนนะบางคนต้องย้ายโรงเรียนบางคนต้องย้ายหลายอย่างอันนี้ก็จะทำให้เกิดความ ไม่มั่นคงทางใจได้นะครับ กิจกรรมที่เคยทำด้วยกันที่ผมบอกไปแล้วเมื่อก้อนที่3เนี่ย ถ้าทำร่วมกันได้ก็ไปด้วยกันนะ ทำด้วยกันได้ก็ไปด้วยกันแต่ในช่วงแรกๆเนี่ยผมก็รู้ว่ามันจะยากหน่อยเพราะว่า บางทีเราก็ไม่อยากเห็นอดีตคู่สมรสและเรายังมีความรู้สึกเห็นหน้าแล้วก็มีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างเนี่ย ถ้าเราสามารถจัดการสิ่งเหล่านี้ได้โดยที่ไม่ต้องหลอกตัวเองนะ ลูกก็สบายใช่ไหมลูกก็สบายเรายังไปทำกิจกรรมด้วยกันได้เราเป็นเพื่อนกัน เราไม่ได้เกลียดขี้หน้ากันอะไรเงี้ยเรายังไปด้วยกันได้นะคือถ้าสามารถไปด้วยกันได้ก็ดีนะไปด้วยกันได้ก็ดีแต่ถ้ามันยากต่อความรู้สึกก็ยังไม่ต้องไป ถ้าไปแล้วทะเลาะกันต่อหน้าลูกเงี้ยมันก็ไม่ควรจะต้องไปใช่ไหม สรุปเนี่ยสำหรับการสร้างความมั่นคงให้ลูกเนี่ย ก็คือสร้างความมั่นคงทางใจให้เขาว่าพวกคุณยังรักเขา และจะสนับสนุนทุกการเติบโตของเขาเหมือนเดิมนะ ไม่ชี้ข้อบกพร่องของอีกฝ่ายไม่ทำให้ลูกรู้สึกสับสนและรู้สึกผิดนะ ถ้าลูกอยู่กับแม่ก็ อาจจะต้องหาเวลานะฮะ ไปใช้เวลากับคุณตาบ้างกับคุณลุงบ้างญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายอะไรเงี้ยนะให้เขาได้รู้จักความเป็นผู้ชาย ผู้ใหญ่ผู้ชายอะไรเงี้ยพาเขาไปอยู่กับคุณตาบ้างคุณลุงบ้างนะ เวลาพ่อแม่แยกทางกันปัจจัยที่ ส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีของเด็กเนี่ย ไม่ใช่การแยกทางของพ่อแม่นะแต่เป็นวิธีการที่พ่อแม่จัดการกับสถานการณ์นะคือถ้าเราจัดการสถานการณ์ได้ดีเนี่ยเด็กเขาก็ สามารถเติบโตไปได้ดีเด็กที่พ่อแม่แยกทางกันแต่พ่อแม่ยังให้ความรัก มีความเคารพซึ่งกันและกันร่วมมือกันเลี้ยงดู ก็จะเติบโตได้อย่างมีความสุขไม่ต่างจากครอบครัวที่อยู่ด้วยกันนะ ก็จบ เนื้อหาของ การไลฟ์ใน 4 หัวข้อนะฮะในวันนี้ก็คือ ถ้าพ่อแม่ต้องแยกทางกันเนี่ยเราจะจัดการลูกยังไงนะ ก็สรุปให้นะฮะ ข้อสำคัญนะครับที่ควรต้องทำให้ได้นะ1ก็คือบอกให้เร็วกระชับ ทำด้วยความเมตตา เลือกบรรยากาศที่สบายๆนะ2วางแผนการดูแลลูกร่วมกันนะครับก็ใครจะมาจะไปวันไหนอะไรยังไงก็ขอให้มาอย่างสม่ำเสมออย่าเบี้ยวนะ3ก็คือเราไม่ใส่ร้ายอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะเพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรกับลูกนะ อันที่4ถ้าลูกเสียใจถ้าลูกโกรธหรือ ลูกแสดงอารมณ์อะไรออกมาเนี่ย เรารับรู้อารมณ์ของเขาสะท้อนความรู้สึกของเขา เข้าใจเขาอยู่เคียงข้างเขานะ สุดท้ายอันที่5ก็คือการสร้างความมั่นคงทางใจก็คือการให้ความสม่ำเสมอให้ความรัก นะเป็นพ่อแม่ให้ความรัก ถ้าสองคนยังทำหน้าที่พ่อแม่ได้สมบูรณ์ก็ย่อมดีกว่านั่งทะเลาะกันนะแล้วก็ ลูกอยู่ในบรรยากาศที่เป็นพิษอ่ะใช่ไหม toxic family อ่ะก็คืออยู่บ้านเดียวกันก็จริงแต่พ่อแม่เนี่ย ลงไม้ลงมือกันตบตีกันให้เขาเห็นอยู่ทุกวัน นะฮะเพราะฉะนั้นการแยกทางกัน โดยมีการจัดการสถานการณ์มันก็อาจจะส่งผลดีกับเด็กมากกว่านะ แต่ลูกต้องได้รับผลกระทบอยู่แล้วนะครับสำหรับการที่พ่อแม่แยกทางกันนะแต่ว่าผมก็จะบอกว่าอยู่ในบรรยากาศเป็นพิษเรื้อรังเป็น10 ปีเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบ ที่มากกว่านะเพราะฉะนั้น การแยกทางกันอย่างสร้างสรรค์เนี่ยมันก็น่าจะให้ผลที่ดีกว่าสำหรับการเติบโตของเด็กนะ ก็ส่งท้ายนะทุกการตัดสินใจก็มีเหตุ มีผลที่เหมาะสมในช่วงเวลานั้น การที่เราตัดสินใจอะไรในตอนนั้นก็คือ เวลานั้น เราทำที่สุดแล้วเราทำดีที่สุดแล้วเราพยายามแล้วเราอยากจะอยู่ด้วยกันเราอยากจะทำเพื่อลูกแต่มันไปกันไม่ได้จริงๆนะ วันนี้ ทั้งหมดทั้งมวลเลยจะเกิดผลดีกับเด็กจริงๆมีความราบรื่นจริงๆก็ต้อง เริ่มจากการจัดการตัวเองให้ได้ก่อนนะก็คือจัดการอารมณ์จัดการอะไรก่อน ถ้าแยกทางกันแล้วทั้งพ่อและแม่เนี่ยทำใจได้นะ ไม่หลอกตัวเองไม่เสแสร้งลูกๆก็สบายนะลูกๆก็สบายเป็นเพื่อนกันพ่อแม่แค่ มี ความคิดที่แตกต่างกันมี ระบบคุณค่าต่างๆในการใช้ชีวิตที่มันแตกต่างกันมันไปกันต่อไม่ได้ แต่เราก็ยังคุยกันได้อันนี้แต่เราขออยู่ห่างๆกันหน่อย ถ้าเราทำใจยอมรับตรงนี้ได้ ลูกก็จะสบาย เขาก็จะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวยอมรับ ภาพที่มันเป็นเนี่ยตามที่คุณทั้งสองแสดงออกมา แต่ถ้าทำใจไม่ได้ฝืนความรู้สึกอย่างมากที่ต้องเห็นอดีตคู่สมรสเนี่ยแบบนี้ก็ต้องคุยกับลูกเยอะหน่อย ถ้าเรามีความสงบในตรงนี้เนี่ยสื่อสารได้ดี ลูกก็จะรู้สึกมั่นคงปลอดภัยนะ เวลาที่เราต้องแยกทางกันจริงๆ ผมก็อยากให้รู้สึกว่า อย่างน้อยๆ คนที่อยู่ตรงหน้านี้เนี่ย ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ ก็เป็นคนที่เรา เคยรักนะ เป็นคนที่เราเคยชอบเขาเป็นคนที่เราเคยชื่นชม เป็นคนที่เราเคยห่วงใย เป็นคนที่เราเคยกอด เป็นคนที่เราเคยรักเขาจนถึงกับมาตัดสินใจแต่งงาน ตัดสินใจมาร่วมชีวิตกันได้ แต่พอเวลาผ่านไปแล้วมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังเมื่อต้องแยกทางกัน ขอได้ไหม ขอให้มันเป็นการแยกทางที่นุ่มนวล ขอให้ต่างฝ่ายต่างได้ไปใช้ชีวิต ของตัวเองได้อย่างราบรื่น ถ้าพวกคุณที่ตัดสินใจจะแยกทางกันแล้วรู้สึกได้แบบนี้ การแยกทางมันจะราบรื่นครับแล้วก็จะส่งผลดีต่อลูกนะครับ สำหรับ เนื้อหาในวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะ ก็ ถ้า ครอบครัวไหนที่กำลังรู้สึกว่าอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องแยกทาง ก็คงเป็นประโยชน์ที่จะเอาไปใช้พูดคุยกับลูกตามช่วงวัยนะครับ ถ้าครอบครัวไหนที่ อยู่กันดีอยู่แล้วก็ดีอยู่แล้วนะครับฟังไว้เป็นเกร็ดความรู้เท่านั้นเองคือตัวผมเองก็ อยากที่จะไลฟ์นี้ เอาไปวางไว้ที่ YouTube เผื่อมีใครสักคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องนี้เนี่ยเขาจะย้อนกลับมาฟังได้ย้อนกลับมาดูวิธีคิดได้เขาจะมองภาพในมุมที่กว้างขึ้นแล้วก็ เด็กคนหนึ่งหรือ2คนหรือ3คน ไม่ต้องทนอยู่ในบรรยากาศที่มัน toxic พ่อแม่ทะเลาะกันมีปากเสียงตบตีทำร้ายร่างกายหรือว่า อะไรอย่างอื่น ถ้าเขาสามารถเข้าใจ การแยกทางกันแบบนุ่มนวล ผมก็คิดว่ามันก็จะส่งผลดีต่อเด็กนะครับ ถ้าใครที่มีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่แล้วก็ ไม่เป็นไรนะฟังไว้เป็นเกร็ดความรู้เท่านั้นเองนะ ก็คงจบช่วงเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ